มาแบบจำเป็นครับผม
น้ำแดงมันเสื้อเลยเนาะ
โอเค มาแบบฉุกเฉินนะฮะ
ออกไปใส่
ไม่ได้เตรียมอุปกรณ์อะไรเลย
ตู้แช่ไว้
ครับ
ไม่เป็นไร
ดูท่านผู้ชม
นะเราก็มีให้ทุกท่านได้ดื่มได้กินกันอย่างสบายๆ
สวยงามอลังการครับ
เพราะว่ามีท่านผู้มีใจดีได้
ก่อนหน้านี้อาจจะมีฝนเนาะฝนปล่อยลงมาเพราะว่าอยู่
บริจาค ให้ท่านได้ดื่มได้กินกันฟรีๆ
ติดชายเลครับ
แช่น้ำเย็นมาแจกขวด
ดูฮะถึง2 วัดนะครับท่านผู้ชมเมื่อกี้ก็วัดถนนมะม่วงนะครับ
รับรองว่า โรคกระดูกทับเส้น
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมพามาที่วัดถนนมะม่วงนะครับผมอำเภอแหลมสิงห์จังหวัดจันทบุรีนะครับทำความสะอาดวัดนะครับผมคือช่วยทางพุทธศาสนาครับแล้วเดี๋ยวเรากวาดศาลากัน หลังเสร็จภารกิจครับท่านผู้ชม กวาดศาลามั่งนะครับล้างห้องน้ำมั่งนะครับท่านผู้ชม ที่วัดเนาะเราก็มาช่วย กับทางพระพุทธศาสนาเราด้วยนะครับ ไหว้พระครับผมท่านผู้ชมพระองค์ใหญ่นะครับอยู่ด้านบนเนาะเดี๋ยวเราไป ไหว้พระด้วยกันครับมาชมบรรยากาศความสวยงาม ของบริเวณรอบๆวัดด้วยนะครับ เนี่ยท่านผู้ชม เขียวขจีของต้นไม้หรือไม่ก็เป็นภูเขานู่นไกลๆท่านผู้ชม เนาะ บรรยากาศ สวยงามมากครับท่านผู้ชมมาบริเวณนี้ก็ต้องถอดรองเท้านะครับเพื่อเดินขึ้นไปสักการะเนาะ สักการะ พระพุทธรูปองค์ใหญ่นะครับท่านผู้ชม วัดนี้รู้สึกว่ามีความ รู้สึกว่าจะค่อนข้างจะสงบครับท่านผู้ชม สงบดีมากครับใครที่รัก ความสงบ ก็ลองมา ถ้าเมืองจันทบุรีก็ลองมาแวะดูได้นะครับผม นมัสการ กราบพระพุทธรูปองค์ใหญ่นะครับผมทางวัดนี้เนาะ ดูดิเห็นเยอะเลย นะครับท่านผู้ชม ครับ จากที่พระนาบำรุงพุทธศาสนาหรือช่วยทางพุทธศาสนาที่วัดถนนมะม่วงเนาะเมื่อกี้ ตอนนี้ก็มาอีกหนึ่งวัดนะครับผมท่านผู้ชม วัดนี้เป็นเอกลักษณ์นะครับของวัดนี้คือ
วัดป่าแขมหนู
วัดป่าแขมหนู ซึ่งมีความสวยงามอีกรูปแบบหนึ่งนะครับท่านผู้ชมจะได้เห็นอุโบสถนะครับเป็นสีน้ำเงินพื้นหลังสีขาวท่านผู้ชม ก็เป็นเอกลักษณ์ของวัดแห่งนี้นะครับไหนๆมาในโซนนี้แล้วนะครับผมโซนจันทบุรีนะครับมาเขตนี้ละ เข้ามาดูมาชมความงดงามนะครับ ของวัดนี้กันครับท่านผู้ชม สวยงามมากนะท่านผู้ชมปกติแล้วหลายๆท่านอาจจะเคยเห็นนะครับ เป็นสีเหลืองทองหรือไม่ก็เป็นสีขาวนะครับผมชมท่านผู้ชม
ส่วนน้องจะต้องไป
ภายในเนาะนี่
ของถุงโตมากันก่อน
ครับชม
กระเบื้องนั้นเจ้าหน้าที่ของเราบอกว่าแผ่นละ100
ดูครับ ครับ
ครับสตางค์หย่อนลงไปในตู้เขียนชื่อนามสกุลจารึกบันทึกไว้ในแผ่นกระเบื้องเรียบร้อยเลย
พญานาค นี่ครับ พญานาคห้าเศียรนะครับท่านผู้ชมปากทางขึ้นเนาะ
นะ เพื่อเป็นสักขีพยานว่าวันเดินวันนี้วันที่ต่อวันที่14เนาะที่มีความสุขความเจริญ
สวยงามอลังการมากเลยครับท่านผู้ชม โอเคครับท่านผู้ชม
นะครับ ไปใ
เจอนะฮะ ไม่ได้เตรียมอุปกรณ์อะไรเลย
ส่ตู้แช่ไว้
ครับสวยงามท่านผู้ชม
ไม่ต้องโดดก็หายมีแสงแดดบุพารำไรสร้างความ
กล้องก็จะสั่นหน่อยไม่ได้นำขากล้องไม่ได้ทำอะไรมาเลยครับวันนี้มา
สบายอกสบายใจให้กับคนในการนะครับมาดูดนตรีกันก่อนเนาะไม่เป็นไร
ดูท่านผู้ชม
นะเราก็มีให้ทุกท่านได้ดื่มได้กินกันอย่างสบายสบาย
สวยงามอลังการครับ
เพราะว่าน้ำเย็นน้ำแบบเย็นเจี๊ยบเลย
ดูฮะ การมากสวยงามมากนะครับ
ทานแล้ว ชื่นใจ นะก็การออกมาก็เจอเนาะ ให้โอกาสในท่านที่
นะท่านผู้ชม มาวันนี้ก็ได้บรรยากาศถึง2 วัดนะครับท่านผู้ชมเมื่อกี้ก็วัดถนนมะม่วงนะครับ
ประสบกับ การป่วยและบอกว่า โรคกระดูกทับเส้นขาดมีมาเรียบร้อย
นี่ฮะ โอ้มีระฆังเอ้ยมีใจระฆังอะไรขอ
เดินตามตอนนี้กันก่อนเนาะมาเป็นเจ้าภาพกระเบื้องเพื่อโบสถ์
งลูกโตครับเป็นเอกลักษณ์นะท่านผู้ชมจริงๆแล้วมาธุระนะฮะไม่ได้มาถ่ายทำคลิปแต่อย่างใดครับเผอิญ เข้ามาในโซนนี้ได้เก็บภาพบรรยากาศถึง2วัดนะครับก็เลย ยังช่างศิลป์นะครับผมที่เขา ได้กำลังทำงานอยู่ก็มีนะฮะอยู่ด้านบนเนาะนี่สดๆเลยท่านผู้ชมจะมีซีกนี้นะครับที่เสร็จไปแล้วเนาะ ก็ถือว่าสวยงาม โบสถ์สีน้ำเงินนะครับผม
มาร่วมเป็นเจ้าภาพของโบสถ์สีน้ำเงินโดยบริจาคกระเบื้อง
ซึ่งไม่ค่อยจะ มีให้เห็นสักเท่าไหร่นะครับ
องค์หลังคาโบสถ์
สวยงามครับ